มาปลูกมะละกอนะคะ เป็นมะละกอสายพันธุ์นะคะ เรดเลดี้ค่ะ เป็นมะละกอนะคะที่ สามารถตำส้มตำได้นะคะ ผลสุกนะคะจะมีรสชาติหวานนะคะ อร่อยนะคะ เนื้อนะคะของมะละกอตอนที่สุกนะคะจะมีสีแดงค่ะ ตอนนี้นะคะต้นกล้านะคะสูงประมาณ 30 เซนติเมตรได้แล้วค่ะ ต้นกล้าแข็งแรงนะคะ จะนำมาปลูกนะคะ ก่อนปลูกนะคะหมักดินนะคะด้วยปุ๋ยคอกค่ะ ให้ดินนะคะมีอินทรีย์วัตถุนะคะ ขนาดหลุมนะคะก็ประมาณนะคะ 40 เซนติเมตรนะคะ ความลึกนะคะ 20 เซนติเมตรค่ะ เตรียมดินนะคะ พรวนดินนะคะก่อนปลูกค่ะ รดน้ำนิดนึงนะคะ ค่อยๆเอาออกจากกระถางนะคะ ตอนนี้รากเดินเยอะแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รากเดินเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาปลูกกันค่ะ วางลงตรงกลางเลยนะคะ กบดินนะคะ พอกบดินเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกมะละกอนะคะ เรดเลดี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ